กลับเข้าสู่รายการ The People Show ค่ะ คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้
อืม
มีงานบุญมาประชาสัมพันธ์ร่วมทำบุญกันดีกว่า ไปไหว้พระขอพรกันหน่อยดีกว่านะคะ
ครับ
ขอพรหลวงปู่โตนะคะ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีค่ะ ที่วัดตาลเจ็ดยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขากำลังนะคะประชาสัมพันธ์เพื่อจะสร้าง ศูนย์อาคารฟอกไตวัดจานวัดตาลเจ็ดยอดนั่นเองค่ะเลยอยากจะชวนคุณผู้ชมนะร่วมทำบุญกันสักนิดนึงสร้างบุญสร้างกุศลนะคะอาคารฟอกไตเรื่องนี้มันสำคัญมากๆนะตับไตไส้พุงของเรานะคะที่วัดตาลเจ็ดยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
อืม ครับ
ชื่อเดียวกันและคำว่าตาลเจ็ดยอดนั้นคาดว่าน่าจะมีที่มาจากต้นตาลเจ็ดยอดที่ถูกตัดทิ้งในช่วงที่มีการสร้างทางรถไฟสายใต้เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ค่ะจุดเด่นของวัดตาลเจ็ดยอดนี้ที่แลเห็นมาแต่ไกลคือรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีซึ่งมีขนาดใหญ่หล่อจากโลหะทองเหลืองขนาดหน้าตักกว้างถึง สิบเอ็ด เมตรและมีความสูงถึง สิบแปด เมตรมีน้ำหนักถึง ห้าหมื่น กิโลกรัมหล่อจากโลหะทองเหลืองเป็นชิ้นใหญ่ สิบหก ชิ้นซึ่งถือว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในขณะนี้ค่ะนอกจากคุณผู้ชมจะได้มากราบไหว้ขอพรรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีกันแล้วนะคะภายในวัดยังมีรูปหล่อหลวงปู่ทวดและหลวงพ่อเงินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดให้คุณผู้ชมได้มากราบไหว้ขอพรกันอีกด้วยค่ะถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสผ่านไปยังจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขอเชิญไปไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลและได้มาพักผ่อนสัมผัสกับธรรมชาติอันร่มรื่นซึ่งการเดินทางไปยังวัดตาลเจ็ดยอดก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆค่ะเพราะวัดตั้งอยู่ประมาณหลักกิโลเมตรที่ สองเจ็ดสาม ถึง สองเจ็ดสี่ ของถนนเพชรเกษมอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แค่เลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวก็จะเห็นรูปปั้นองค์โตตั้งตระหง่านท่ามกลางธรรมชาติอันร่มรื่นค่ะวัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขอเชิญชวนคุณผู้ชมผู้ใจบุญได้มาร่วมบุญร่วมสร้างหลวงปู่สุขเกสโรองค์ใหญ่ซึ่งมีขนาดหน้าตักกว้างถึง สิบ เมตรและมีความสูงถึง สิบสี่ เมตรซึ่งในขณะนี้ทางวัดตาลเจ็ดยอดได้ดำเนินการจัดสร้างอยู่สอบถามรายละเอียดได้ที่วัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ วัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขอเชิญร่วมบุญร่วมสมทบทุนสร้างศูนย์อาคารฟอกไตวัดตาลเจ็ดยอดสอบถามรายละเอียดวัดตาลเจ็ดยอดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก เก้าห้าสี่สี่ ศูนย์แปดหก สองห้าแปด แปดศูนย์แปดแปด ค่ะ